นอกจากนี้คุณครูยังได้ส่งเสริมทักษะในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับพวกหนูให้โดดเด่นโดยลดภาระงาน และบูรณาการหลากหลายวิชามารวมกันในทุกๆวันเสาร์ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาผู้เรียนด้วยร่วมกับคุณครู ผ่านทางคุณครูผู้สอนจะมอบหมายภาระงานให้พวกหนูส่งคลิปวีดีโอทางกลุ่มไลน์ซึ่งแต่ละกิจกรรมจะแตกต่างกันไป เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
Hello, my name is Panawit Galler. I'm studying in ประถม six at อนุบาลปงมาดาบัง School, Phayao Primary Educational Service Area Office two. Today I will present about science experiments จิ๋วแต่แจ๋ว Let's go. Matter of science experiment. one. Glass. two. Vegetable oil. three. Alcohol. four. Honey. X Science experimental method. Number one. Pouring the honey into the glass. Number two. Pouring the vegetable oil into the glass. Number three. Pouring the alcohol. Take time and carefully and carefully. Number four. Observe the result of the experiment. จากการทดลองเราจะเห็นว่าของเหลวสามชนิดนี้พอผสมในภาชนะเดียวกันทำให้เกิดการแยกตัวออกเป็นสามชั้นอย่างชัดเจน นั่นเป็นเพราะสารนี้ที่มีความหนาแน่นต่างกัน ซึ่งสารที่มีความหนาแน่นต่ำกว่าจะลอยอยู่เหนือสารหนาแน่นที่มีความสูงกว่า การทดลองนี้เพื่อทดสอบว่าของเหลวสามชนิดนี้พอผสมในภาชนะเดียวกัน จะผสมกันหรือไม่ How are you? This Saturday has fun activities. Be sure to stay tuned for the next episode next Saturday. Goodbye.